นายพินต้า PODCAST สนับสนุนโดยสำนักพิมพ์ 13357 อยากอ่านหนังสือแต่ไม่รู้จะอ่านอะไร มาอ่านด้วยกันได้ในนายพินต้า PODCAST สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนายพินต้า PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนอ่านหนังสือไปด้วยกัน วันนี้นะครับก็อยากจะชวนทุกคนไปอ่านหนังสือเกาหลีบ้าง หลายคนอาจจะไม่เคยอ่านงานเกาหลีเลยนะฮะเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยเราจะนิยมงานญี่ปุ่นเนอะงานญี่ปุ่นจะเป็นงานที่ค่อนข้างมีเชลฟ์หรือว่ามีพื้นที่ขายในร้านหนังสือค่อนข้างเยอะนะครับต่างกับตัวของงานเกาหลีที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าช่วงหลังๆเนี่ยแพรวสำนักพิมพ์ก็นำเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่พูดถึงความแมสในตลาดเนี่ยเรายังได้เห็นการพูดถึงน้อยนะครับงานญี่ปุ่นจะมีมุราคามิมีเคโงะใช่ไหมมี มินาโตะคานาเอะอะไรก็จะเป็นแบบชื่อดังที่มีออกมาเป็น10เล่ม20เล่มใช่ไหม30เล่ม40เล่มแต่เกาหลีที่ดูเป็นดังๆจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับวันนี้ก็เลยชวนมาอ่านงานของคุณจางยงมินนะฮะก็เขียนโดยคุณจางยงมินแปลโดยคุณ พัชรวดีประเสริฐไพบูลย์นะครับโดยแพรวสำนักพิมพ์หนังสือมีชื่อว่าถึงเปลี่ยนร้อยหน้าก็จะตามฆ่าแกให้ได้นะครับเล่าเรื่องนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจอ่านคือผมอะตอนนั้นผมไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะไปโอซาก้านะครับแล้วก็ไป5วันเอาหนังสือไป5เล่มปรากฏไม่พอครับ อ่านไม่พอครับต้องหาหนังสือเพิ่มคราวนี้ก็ต้องซื้อหนังสือเนาะก็เข้าเมพเลยครับแล้วก็หาหนังสือที่อยากอ่านก็มาเจอกับเรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องถึงจะเปลี่ยนร้อยหน้าก็จะตามฆ่าแกให้ได้ก็รู้สึกว่าพล็อตเรื่องมันน่าสนใจจังนะครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้ก็คือว่า เรื่องราวเนี่ยมันเป็นหนังสือแนวที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรเดียแอคชั่น แล้วก็เป็นพวกเหมือนทฤษฎีสมคบคิดจะใช้คำอย่างนี้ได้ไหมนะเหมือนว่าเอาเรื่องจริงมาแต่งให้เป็นนวนิยายเอาเรื่องจริงมาแต่งให้เป็นนวนิยายโดยเอาพวกทฤษฎีสมคบคิดต่างๆที่เราจะเคยได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับมาแต่งเป็นนวนิยายแล้วก็มันสนุกมากๆให้อารมณ์เหมือน ดาวินชีโค้ดประมาณนั้นประมาณว่าไปที่นู่นที่นี่มีรหัสลับซ่อนอยู่แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้มีนะครับแต่ก็เขาก็แต่งสร้างเรื่องขึ้นมาให้มันกลายเป็น สตอรี่ที่ เอาเรื่องราวในประวัติศาสตร์เนี่ยมายืดยาวซะน่าสนใจมากๆนะครับ เรื่องราวเนี่ยเขาก็พูดถึงทฤษฎีเดียวเลยนะครับทฤษฎีที่บอกว่าฮิตเลอร์ยังไม่ตายแค่นี้เองนะครับก็คือเขาก็จะให้ข้อมูลนะครับว่าปี30 เมษายนปี 1945เนี่ยนาซีเยอรมันประกาศว่าฮิตเลอร์เนี่ยยิงตัวตายแล้วในรังอินทรีที่ไฟไหม้วอดนะครับแล้วก็ไม่พบศพนะฮะ พฤษภาคมปี 1945 เนี่ยพบศพไหม้ดำในบังเกอร์นะครับหลังจากนั้นไม่กี่วันโซเวียตก็ยืนยันอัตลักษณ์ว่าหนึ่งในซากศพนั้นคือฮิตเลอร์นะครับแต่ในกลางมิถุนายนปี 1945 เนี่ยมีรายงานว่าพบฮิตเลอร์และเอฟาบราวน์ยังมีชีวิตอยู่และหลบหนีไปอาร์เจนตินานะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่อง คร่าวๆนะครับหมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮิตเลอร์เนี่ยถ้าใครทราบโดยละเอียดนะครับว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยคือเขายิงตัวตายในบังเกอร์แล้วไฟก็ไหม้นะครับก็ไม่ได้มีการพิสูจน์หลักฐานชัดเจนจนกระทั่งต่อมาเนี่ยโซเวียตออกมาบอกว่าพิสูจน์เอกลักษณ์แล้วว่ามีคนนึงเนี่ยเป็นฮิตเลอร์แต่กลายเป็นว่า มันก็เป็นทฤษฎีสมคบคิดขึ้นมาว่าแล้วถ้ามันไม่ใช่ฮิตเลอร์ล่ะถ้าฮิตเลอร์ยังไม่ตายจะเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งก็คือหนังสือเรื่องนี้แหละนะครับก็คือถึงเปลี่ยนร้อยหน้าก็จะตามฆ่าแกให้ได้นะครับในเรื่องราวเนี่ยมันจะเริ่มต้นคือก็มีเหมือนวันหนึ่งนะครับก็มีคนเนี่ยเดินเข้าไปในโอเปร่าเฮาส์นะครับแล้วก็ไปยิง นักแบบเด็กคนนึงนะเด็กประมาณเด็กวัยรุ่นคนนึงตายนะครับแล้วก็ ไม่หนีด้วยยืนรอให้ตำรวจมาจับนะครับตำรวจก็จับไปโอ้โหหลักฐานชัดเจนมากยังไงก็โดนประหารชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับก็ ไอ้คนที่จะโดนประหารชีวิตคนนี้ก็บอกว่าไม่ขออะไรครับแต่ขอคุยกับนักข่าวคนหนึ่งได้ไหมนะก็นักข่าวคนนี้ก็เลยถูกเรียกตัวมานะครับ พอถูกเรียกตัวมาแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลให้นักข่าวคนนี้ฟังนะครับซึ่งมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวยืดยาวใหญ่โตเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วที่เขาฆ่าเด็กคนนั้นน่ะเด็กคนนั้นมันไม่ใช่เด็กคนนั้นจริงๆนะแต่จริงๆแล้วมันคือฮิตเลอร์ เนี่ยคือเขาบอกอย่างนี้นะครับเรื่องราวเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮิตเลอร์เนี่ยไม่ได้ตายครับฮิตเลอร์เนี่ยได้ทำการเหมือนผ่าตัดย้ายสมองสำเร็จนะครับแล้วก็ เปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับหมายถึงว่าก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนร่างกายเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับมีเพียงอย่างเดียวที่ยังอยู่ก็คือสมองนะครับซึ่งมันก็หมายถึงสมองความรู้สึกจิตใจใดๆทั้งหมดนะครับก็กลายเป็นว่าตอนที่เสร็จสิ้นสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยตัวฮิตเลอร์เนี่ยก็ไม่ได้ตายจากโลกนี้ไปจริงๆนะครับเพียงแต่ไปอยู่ในร่างใหม่ในร่างของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะที่ยังมีความคิดยังมีกลุ่มสาวกเหนียวแน่นเนี่ยติดตามอยู่แต่ก็น้อยมากนะครับหลังจากที่สูญสิ้นอำนาจไปหมดแล้วนะครับก็มีเพียงคนติดตามอยู่ไม่มากนะครับเขาก็พยายามจะกลับมาเถลิงอำนาจใหม่โดยการพยายามจะเข้าไปควบคุมแล้วก็แทรกแซง ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเขาพยายามจะ เหมือนขึ้นเป็นใหญ่ในสหรัฐอเมริกาให้ได้เพราะเขารู้ว่าขั้วอำนาจมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันสนุกตรงที่ว่า มันเขียนอยู่บนเรื่องราวความเป็นจริงอ่ะหมายถึงว่าไอ้ตัวละครในเรื่องนี้เรื่องราวเหตุการณ์ในเรื่องนี้เนี่ย เราแทบจะไป search อ่านแบบ ได้เลยอ่ะหมายถึงว่าเราสามารถแทบจะไป search อ่านตามได้เลยว่าเอ้ยอันนี้มันเกิดอะไรอันนี้มันเกิดอะไรคือสามารถอ่านได้เบอร์นั้นเลยนะครับมันก็จะมีเรื่องราวใหญ่ๆโตๆนะครับเช่น โอเคที่เจอแน่ๆก็มีเรื่องของการสังหาร JF Kennedy อย่างเงี้ยอันนี้ชัดเจนมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเส้นเรื่องที่โผล่เขามีความสำคัญว่าเฮ้ยไอเหตุการณ์นี้มันก็เกี่ยวกับฮิตเลอร์เหมือนกันนะครับก็จะมีลักษณะหลายๆอย่างต่างกันไปที่เข้ามาดำเนินเป็นเรื่องราวนะครับผมไม่อยากจะพูดเยอะเดี๋ยวมันจะ spoil นะครับเพียงแต่ว่าแก่นหลักคืออย่างนี้แหละครับก็คือไอ้ตัวเด็กชายคนหนึ่งที่จริงๆแล้วคือฮิตเลอร์เนี่ยเขาพยายามจะครองโลกอีกครั้งนะครับแล้วเขาก็พยายามดำเนินเหตุการณ์เรื่องราวไปมากมายซึ่งไอ้เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่เราเห็นในหน้าประวัติศาสตร์นี่แหละเหมือนว่าไอ้ตัวฮิตเลอร์คนนี้มันมีส่วนมันมีเบื้องหลังมันมีความน่าสนใจอะไรหลายๆอย่างที่มันเข้าไปชักใยเหตุการณ์ได้เป็นอย่างดีนะครับ เล่มนี้เนี่ยสนุกมากนะครับสนุกมากเพราะว่ามันเล่าเรื่องแบบเขาเรียกว่า ตอนต่อตอนต่อตอนต่อตอนอ่ะมันไม่พีรีพีไรคือเส้นเรื่องมันเยอะแล้วมันก็ยาวนะครับดังนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีการมานั่งบรรยายอารมณ์อะไรมันเป็นเหมือนหนังสือ action thriller นะครับมันเป็นหนังสือ action ที่เล่าฉับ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 แล้วก็ไปต่อเลยคือจะไม่ได้มาแบบมีประเด็นนู่นนี่นั่นมากคือเส้นเรื่องมันจะดำเนินเร็วมากนะครับมันจะเหมาะกับคนที่ชอบอ่านงานแบบเร็วๆหมายถึงเนื้อหาดำเนินเร็วๆไม่มานั่งอ่านแบบ stream of consciousness ไม่ใช่มานั่งอ่านความคิดความสนใจคือเนื้อเรื่องจะไปเร็วมากแนวหนังสือแอคชั่นหนังสือนักสืบอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ปมเรื่องเส้นเรื่องเนี่ยดีมากๆนะครับเพราะว่ามันผูกกันจนแบบ มี plot twist หลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายครั้งจนเราแบบโอ้โหมันจะต้อง twist กันกี่รอบวะถึงมันจะแบบเล่มนี้จะพอใจอะไรเงี้ยนะครับ จุดที่ผมชอบที่สุดของหนังสือเล่มนี้เนอะเพราะว่าผมก็เข้าใจว่าคือคนแต่งอ่ะเขาก็ต้องแต่งในฐานะที่เอาเรื่องทฤษฎีที่เขาคิดอะไปผูกเข้ากับประวัติศาสตร์ถูกต้องไหมครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวอดอล์ฟฮิตเลอร์นะครับที่เริ่มต้นกลับมาเป็นเด็กหนุ่มอีกครั้งที่เขาก็ไม่ได้มีอำนาจมากมายเพราะว่านาซีเยอรมันก็พ่ายแพ้สงครามไปแล้วนะครับฐานอำนาจก็แทบไม่มีมีคนที่เฝ้าติดตามช่วยเหลืออยู่บ้างแต่หมายถึงว่าไม่ได้มีเงินในระดับแต่เหมือนแต่ก่อนที่เป็นเหมือนแบบปกครองทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับก็ไม่ใช่ขนาดนั้นดังนั้นเนี่ย move แต่ละ movement ในเรื่องเนี่ยมันจะสนุกเพราะว่าตัวฮิตเลอร์เนี่ยเขาต้องแทรกซึมเข้าไปในแบบหมู่คนใหญ่คนโตของประเทศอเมริกานะครับเขาจะต้องใช้วิธีการงัดข้อหรือว่าการยื่นแบบ ยื่นเงื่อนไขยังไงให้คนเหล่านั้นน่ะที่มีความยิ่งใหญ่ทางการเงินทางอำนาจเหล่านั้นน่ะยินยอมที่จะทำตามฮิตเลอร์ได้ มันว่ากันด้วยเรื่องถึงแบบโอ้โหการสังหารประธานาธิบดีการย้ายแบบธนาคารกลางสหรัฐการเข้าไปแทรกแซงอะไรต่างๆมากมายซึ่ง คือเวลามันเขียนอ่ะมันก็เขียนได้แหละใช่ไหมใครจะดำเนินเส้นเรื่องอย่างนี้มันก็ดำเนินได้แต่เรื่องนี้มันน่าสนใจเพราะว่าเขาเล่าได้มันจนน่าเชื่อถือว่ามันเกิดขึ้นได้จริงๆอ่ะตัวอดอล์ฟฮิตเลอร์ที่อยู่ในเรื่องเนี่ยมันฉลาดจริงๆอ่ะมันทุก movement ที่เขาทำมันทำให้เราเชื่อได้ว่าเฮ้ยคนระดับอดอล์ฟฮิตเลอร์เขาเดินเกมแบบนี้เขามีความมั่นใจเขามีการแบบ ปิดประตูสู้ปิดประตูตายอะไรกันแบบนี้นะครับซึ่งเวลาอ่านแล้วเรารู้สึกว่า ว่ะถ้าเป็นเราเราจะทำยังไงซึ่งตัวในเส้นเรื่องเนี้ยมันดำเนินไปได้แบบดีมากมันมากนะครับซึ่งใครที่ชอบอ่านงานแนวดาวินชีโค้ดนะครับผมว่าเล่มนี้จะมันหรือใครชอบอ่านหนังสือแนวที่มันอิงไปกับประวัติศาสตร์เล่าเรื่องประวัติศาสตร์แต่ผมมาเล่มนี้ผมว่ามันโดดเด่นมากเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นทฤษฎีสมคบคิด มันมีความแบบ nerd nerd มีความลี้ลับหน่อยๆอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างแบบไม่ได้เป็นหนังสือประวัติศาสตร์จ๋าอารมณ์แบบพรหมลิขิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่านั้นมันก็จะเป็นแนวแบบ อันนั้นมันก็คือเรื่องนิยายอิงประวัติศาสตร์แต่อันนี้มันเป็นอิงประวัติศาสตร์แบบทฤษฎีสมคบคิดด้วยนะครับในเรื่องมันก็จะมีทฤษฎีมีอะไรต่างๆมากมายที่แบบเหมือนจะกล่อมเกลาให้เราเชื่อว่าเฮ้ยหรือที่เราอ่านอยู่มันเป็นเรื่องจริงๆวะจริงๆฮิตเลอร์ยังไม่ตายเลยนะครับซึ่งตอนจบก็ตู้มมาแล้วก็แบบโอ้จบดีมากหมายถึงว่าพล็อตมันยัง twist ได้อีกอ่ะเราก็งงคิดว่าแบบมันได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยนะครับก็ ยังไงก็ ชวนทุกคนไปอ่านกันเพราะว่าจริงๆงานเกาหลีในไทยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็เท่าที่เห็นดังๆก็จะมีถ้าวันหนึ่งนั้นฉันตายนะครับแล้วก็มีอะไรในสวนหลังบ้าน ซึ่งแล้วก็ถึงเปลี่ยนร้อยหน้าก็จะตามฆ่าแกให้ได้ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยคือคนละแนวเลยนะครับแล้วผมเนี่ยอ่านเล่มนี้เป็นเล่มแรกแล้วก็ชอบมากๆนะครับถึงเปลี่ยนร้อยหน้าก็จะตามฆ่าแกให้ได้ยังไงใครสนใจก็ลองไปอ่านดูนะครับลองเปลี่ยนแนวมาอ่านแนวแบบเขาเรียกว่าอะไร แบบ แอคชั่นนะครับแนวแบบ propaganda ทฤษฎีสมคบคิดต่างๆนะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะสนุกเหมือนกันสนุกไปอีกแบบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กับนายพินต้าในช่อง YouTube เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกคลิปใหม่ ครั้งหน้าผมจะมาชวนทุกคนอ่านหนังสืออะไรอย่าลืมกลับมาพบกันได้ใหม่ในนายพินต้าPODCAST